สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพามาชมสวนสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้กำลังเดินท่อรดน้ำต้นไม้นะครับ ต้นมะกอก ออกลูกแล้ว <laughs> ต้นนิดเดียวนะครับ มาดูต้นกล้วยเนี่ยกำลังนี่เลย หวีสวยๆเลยนะครับ นี่ต้นนี้เลยเด็ดเลย 20 หวีได้นะครับ ถึงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ต้นใหญ่ใหญ่จัดเลย ต้นใหญ่เลยนั่นเนี่ยนี่นะสวนกล้วยแล้วช่วงเนี้ย <laughs> โอ้นี่นะครับกำลังหลายเครือนะครับ ตรงนู้นก็กำลังจะออกดอกออกดอกออกเครือ ตัวนี้น่าจะแก่กว่าเขานี่นะนู่นยังกำลังออกกันต้นนู้นนะครับ ตอนนี้ปลูกตายหมดเลย ไม่ได้รดน้ำแล้วก็ไก่มันกิน ไก่เยอะ มาทำใหม่มาทำใหม่ ใส่ที่รดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเต็มตรงนี้เลยจะปลูกเต็มสวนตรงนี้ว้าวฝนตกเฉยม่วงมะม่วงครับปลูกให้วัวกิน วัวกินอีกแล้วเนี่ยนี่กำลังออกใหม่นะครับโหตาโถไม่ตาโถอะไรก็เลยมาดูแลแล้วมาทำที่ระบบน้ำเนาะนู่นอยู่ในป่าก็มีนะครับทำป่าตรงนี้นาปรังนะครับหวานแล้วหวานแล้วแต่ว่ายังฝนตกนั่นนี่ยังไม่งอกดีนะเดี๋ยวสระน้ำแทงน้ำนี่เก็บแล้วโอ้ฝนตกหนีกลับละทำสวนช่วงนี้ ตรงนี้ยังไม่รื้อออกเลย เป็นป่าเลยนะ ตกแรงแล้วนี่ หาเรื่องละ หาเรื่องละ ตรงนี้สับปะรดนะครับ สับปะรด สับปะรดนี่ลูกมันร่วงหมดแล้วอะครับ ตอนนี้ก็เลยมาทำน้ำ ระบบน้ำ ระบบน้ำ สับปะรด บวก ฝนตก ฝนตก โอ้ย หนีละ หนีละ ถ่ายปุ๊บ ฟัก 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 ลูกๆ อยู่ข้างใน ไปแล้ว โอเคครับ ดูตอนนี้เป็นลูกอะ โอ้ นี่มะนาว มะนาว มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง โอเคครับ ฝนตกเฉยเลย